สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Life นะคะ ความสุขที่คุณผลิตเองได้ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพักกันเรื่องแฟนเก่าเอ่อเรียกแฟนเก่ากลับมาแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าสวัสดีวันแม่นะคะ แล้วก็ขอให้ ผู้หญิงนะคะ ทุกคนเลยที่ได้เลี้ยงลูกมาเป็นบทบาทของความเป็นแม่ หรือแม้แต่กำลังจะเป็นคุณแม่นะคะ ก็ขอส่งความรักนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เพราะตัวครูก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ที่เลี้ยงลูกชาย มาแล้วก็เข้าใจนะคะ กับการที่ เวลาที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะแล้วอยู่ต่างแดนด้วยนะคะ ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทย ไม่ได้มีครอบครัว support หรืออะไรเท่าไหร่เท่าที่ควรเหมือนแบบว่ามันไม่ได้อยู่กับด้วยกันตรงหน้า อันนี้มันก็เลยเป็นเหตุที่ว่า มันค่อนข้างที่จะมีเลเวลแห่งความ challenge เยอะหน่อยความท้าทายค่อนข้างจะสูงนิดหนึ่งนะคะ ด้วยสิ่งต่างๆ ด้วยภาษาด้วยวัฒนธรรม ด้วยธรรมเนียมนะคะ แล้ววันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะว่า ขึ้นชื่อของความเป็นแม่นะ เราก็จะมีความที่เราจะสวมมงกุฎใช่ไหมว่าเออสิ่งนี้ฉันอยากให้ลูกดี ฉันอยากให้ลูกประสบความสำเร็จนะคะ ฉันอยากให้ลูกเป็นคนดี สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ คือด้วยความหวังดีด้วยจิตตั้งต้นของเราที่เราเป็นแม่นะคะ เราอยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีถูกไหมคะ แล้วด้วยกับการที่ตัวครูนะก็เป็นคนหนึ่งที่ จะว่าเป็นสาวแกร่งก็ใช่กับการที่เลี้ยงลูกมาแล้วพาลูกมาถึงจุดจุดนี้ได้นะคะ มันเลยทำให้เราเนี่ยอยากเห็นเขามีความสุข อยากเห็นเขาเติบโต อยากเห็นเขาเป็นคนคนที่ดี เป็นคนที่มีคุณภาพอะค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ด้วยจิตของเราด้วยความตั้งต้นด้วยความเชื่อของเราว่าเราเป็นแม่ เราอยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ แต่บางทีนะคะไอ้ความที่เราเนี่ยกำลังนะที่จะ ดึงสิ่งที่เรามีมงกุฎเออมงกุฎมงกุฎ มงกุฎแล้วก็ตำแหน่งตำแหน่งนี้อะค่ะเราไม่รู้เลยนะคะเราไม่รู้เลยว่า เรานะคะกำลังทำให้ความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างเรากับลูกอะ มันแย่ลง แล้วมันทำให้เขาเนี่ยเกิดการตั้งกำแพงขึ้นมา โดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวเอง ว่าสิ่งสิ่งนี้มันทำให้เราและเขาห่างไกลนะเดี๋ยวครูฟังเสียงนิดนึงนะคะวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันนะ แบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับคุณแม่เพราะว่าวันนี้เนอะเป็นวันแม่ใช่ไหมเราก็ต้องเข้าประสบการณ์เขาเขาเรียกว่าเข้าเทรนกันนิดนึงนะคะ แล้วคืนนี้นะเดี๋ยวเราเจอกัน กับเรื่องราวของ เรียกแฟนเก่านะคะมีคำถามเข้ามาเยอะมากนะทุกคนบอกเลยว่าคืนนี้นะคะ เราจะมีการฟาดกันเกิดขึ้นอีกเอาไม่ใช่ เดี๋ยวขอฟังเสียงนิดนึง คำถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าเอ๊ะแล้วแฟนเก่าทำไม ถ้าฉันไม่ติดต่อไปเขาก็ลืมฉันหรืออะไรสิ่งพวกนี้นะคะเดี๋ยววันนี้นะครูจะมา ตอบคำถามให้นะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเป็นไปได้ความเป็นไปได้มันเป็นได้ยังไงนะคะ โอเคเสียงได้เพราะว่าวันนี้มาข้างนอกอากาศดีๆนะคะเพราะว่าออกมานั่งทำงาน ออกมานั่งทำงานด้วยนะคะแล้วก็ออกมาเขียนอีบุ๊กนะคะสำหรับคอร์สคอร์สเรียกคนรักเก่ากลับมาก็เลยเออออกมานั่งรับบรรยากาศนิดนึงเมื่อกี้ฝนตกนะคะแต่วันนี้ มาสวัสดีวันแม่กับทุกคนเพราะว่าด้วยใจนะคะที่เรียกร้องเขาเรียกว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างอะที่ให้ให้ออกมาบอกว่าให้ออกมาแบ่งปันเรื่องนี้เพราะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกอะค่ะอันนี้คือ ใครที่อยู่ในฐานะที่เป็นแม่หรือว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ สิ่งหนึ่งเลยกับการที่เราอยากจะเห็นลูกเข้มแข็ง นะคะอยากเห็นลูก เติบโตไปมีอนาคตที่ดีที่ใช่เนี่ย เราก็จะใส่บทบาทเหล่านี้แล้วก็นำทางเขาให้เขาเป็นไปอย่างที่เราต้องการ ที่เราอยากจะให้เขาเป็นเพราะว่าอะไรไอ้สิ่งที่เราต้องการที่เราเราอยากจะให้เขาเป็นนะคะ เราคิดว่านะคะสิ่งนี้มันดีกับตัวเขาสิ่งนี้มันทำให้เขามีอนาคตที่ดีสิ่งนี้มันทำให้เขามีความสุข แต่เราไม่รู้เลยนะคะ พอเราพูดมาปุ๊บ ลูกเนี่ยบางทีเนี่ยนะคะเขาอยากจะบอกอะไรเรามาบางอย่าง ว่าเอ้ยเขาอยากจะทำแบบนี้เขาอยากจะทำแบบนั้นแต่ด้วยความที่เราเป็นแม่เราก็คิดว่า เราจะมาฟังทำไมไร้สาระไอ้สิ่งพวกนี้ไร้สาระพอเราพูดจากความเชื่อของเราไปอะค่ะว่ามันไร้สาระไปทำอย่างอื่นเถอะ มันเลยทำให้ลูกของเรานะคะที่เขาอยากจะคุยกับเราที่เขาอยากจะสนทนากับเราอะเขาไม่อยากจะพูดเขาก็ ปิดจบไป ก็คือตัดบทสนทนาไม่อยากจะคุยอะไรเพราะว่าถ้าคุยไปเดี๋ยวแม่ก็บ่น เดี๋ยวแม่ก็ว่าเดี๋ยวแม่ก็ตำหนิ มันเลยทำให้เขาก็เป็นในแบบที่เขา จะเป็นอย่างที่ไม่อัพเซตเราแล้วก็ไม่ทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจ หรือว่าจะต้องมาบ่นเขาให้เขารำคาญหนวกหูอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ กับสิ่งพวกนี้นะคะสิ่งที่ครูได้ประสบ ประสบกับตัวเองนะคะแล้วได้พบเจอกับตัวเองคือเมื่อ สองสาม วันก่อนมาเนี้ยได้มีการที่คุยกับลูกนะคะด้วยศาสตร์ coaching ด้วยศาสตร์ coaching กับการที่เราเนี่ยอยู่กับเขาแบบ เป็นปัจจุบันนะคะแล้วก็ถามเขาคุยกับเขาว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันยังไงเล่าให้ฟังหน่อยแล้วไอ้คำพูดที่เขาพูดมาเนี่ยในความเชื่อของเขาเนี่ยเขาคิดว่าสิ่งนี้มันคืออะไรความเชื่อของเขามันคืออะไรมันเป็นแบบไหน แล้วเวลาที่เขาได้พูดออกมาเรื่อยๆอะค่ะเขาได้กลับเข้าไปทำงานกับตัวเองได้กลับเข้าไปหาคำตอบกับตัวเองอะนะคะเขาก็พูดมาอีกว่ามันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนี้ ซึ่งเป็นแต่ก่อนถ้าครูนะใช้บทบาทความเป็นแม่นะคะครูก็จะถามเขาว่า ทำไม อะไร ทำไมคิดแบบนี้ทำไมพูดแบบนี้แต่เผอิญเนี่ย พอเราได้เรียนศาสตร์นี้มาเนอะเราก็อยากรู้ว่าความศักดิ์สิทธิ์และความที่เป็นไปได้กับการที่ลูกของเราเนี่ย จะหาคำตอบของเขาได้เองได้เนี่ยมันต้องมันต้องทำด้วยโปรเซสเนี้ย ครูก็เลยฟังเขานะคะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันสะท้อนให้เขาเห็นกับสิ่งที่เขาพูดถามความเชื่อของเขาว่าไอ้ความหมายเนี่ยมันคืออะไรเพราะว่าเวลาที่เขาพูด คำคำหนึ่งมานะคะแล้วเราเอาความคิดของเราเราเอาความเชื่อของเราอะไปตัดสินว่ามันเป็นแบบนี้แน่นอนนั่นแหละค่ะมันถึงมันถึงทำให้ความสัมพันธ์นะคะระหว่างแม่กับลูกอะ ไม่เข้าใจกันเพราะว่าเราเวลาลูกพูดอะไรออกมาปุ๊บเราเอาความคิดของเราความเชื่อของเราอะค่ะ ไปตัดสินเขา ว่าแบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเรากลับไปถามนะคะ ถ้าเรากลับไปถามเขา ว่า สิ่งที่หนูพูดมาเนี้ยความเชื่อของหนูมันหมายถึงอะไรมันคืออะไรเขาจะอธิบายในโลกความเชื่อของเขานะคะ เมื่อเขาอธิบายในโลกความเชื่อของเขามาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรานะคะ เข้าใจเขา อันนี้เข้าใจใช่ไหมที่ครูอธิบายคือมันจะทำให้เราเข้าใจเขาโดยที่เราเนี่ย ไม่ได้ไปตัดสินจากสิ่งที่ เราคิด จากสิ่งที่เราเป็น แต่มันทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยไอ้กับความคิดที่เขามีเนี่ยไอ้กับไอ้สิ่งที่เขาพูดไอ้พฤติกรรมที่เขาแสดงกับเราอ่ะ เขาคิดอะไรเขารู้สึกอะไร นะคะเมื่อเรารู้สิ่งเหล่านี้แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราได้เชื่อมต่อไปอีกว่าอ้าว แล้วในเมื่อความหมายแบบนี้หนูมีพฤติกรรมแบบนี้หนูคิดยังไงคะกับเหตุการณ์แบบนี้เขาก็จะเล่ามาเรื่อยๆซึ่งครูค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์มากเวลาที่ครูได้โค้ชกับลูกแต่ครูไม่ได้บอกนะคะว่าครูโค้ชเขาแต่เพียงแค่ว่าครูได้ใช้ process ของการ coaching อะค่ะ ไปใช้กับเขา แล้วเขาก็ได้พูดอะไรมาเชื่อไหมเมื่อ เมื่อวันอาทิตย์นะคะที่ครูได้ทำการไลฟ์ออกมาไลฟ์ตอนกลางคืนนะนะ วันนั้นนะครูได้ออกมาแบ่งปันเรื่องนี้เหมือนกันแต่ครูไม่ได้ออกมาพูดหมดเพราะว่าวันนั้นนะยังมีความสั่นสะเทือนถ้าใครได้ฟังไลฟ์นั้นนะ ยังมีความรู้สึกคุณยังจับความรู้สึกสั่นสะเทือนแล้วเสียงคลอคลอเหมือนครูจะร้องไห้เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกนะคะที่ครูเนี่ย ได้สัมผัสในตัวลูก ว่าเขารู้สึกยังไงเขามีความเหงา เขามีความเศร้าเขามีความรู้สึกที่อยากได้ใครสักคนที่เข้าใจเขาจริงๆอ่ะ มันเป็นขนาดไหน แล้ววันนั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่เรากับเขาอ่ะมันเชื่อมโยงกันณตอนนั้นครูไม่กล้าพูดเยอะเพราะว่าพอพูดไปแล้วมันจะร้องไห้แต่วันนี้พอเวลามันผ่านไปอะค่ะมันก็เริ่มดีขึ้นเลยอยากจะเอาออกมาแบ่งปันแล้ววันนี้ด้วยเป็นวันแม่นะคะเข้าใจ ผู้หญิงหลายๆคนที่กำลังเลี้ยงลูกมาแล้วก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสิ่งเหล่านี้อะค่ะมีความสำคัญมากๆนะคะ เวลาที่เรา เวลาที่เรานะคะได้ฟังเขา เข้าใจเขาจริงๆโดยที่เรานะคะไม่ได้เอาความคิดความเชื่อของตัวเองอะ ไปกระโดดขวางทางกับในสิ่งที่เขากำลังที่จะบอกเรา ให้เอาเวลาที่เราจะมีความสนทนาหรือว่าสร้างบทสนทนากับลูกหรือว่าจะพูดคุยกับลูกปรึกษาอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ เราจำเป็นมากๆเลยนะที่จะต้องถอดมงกุฎแห่งความเป็นแม่ออก แล้วให้คุยกับเขาในระดับเท่ากัน นะคะว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดอะ ให้เขาอธิบายออกมา ให้เขาพูดออกมาว่าความหมายนี้มันถึงมันคืออะไรแล้วถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะพูดอะไรกับเรามาบางอย่างนะคะ ไม่ให้เรานะคะ ไปคิดว่าอ๋อคำนี้ฉันเข้าใจแล้วความหมายนี้ฉันเข้าใจแล้วแต่ให้เรากลับไปถามว่าไอ้ความหมายเนี้ย มันมันหมายถึงอะไรในโลกของเขา ในความเชื่อของเขามันหมายถึงอะไรแล้วอันเนี้ยค่ะมันจะทำให้คุณเนี่ย เข้าใจลูกได้ดีมากขึ้น นะคะนี่คือการที่เราเนี่ยได้ฟังเขาในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด เพราะว่าในสิ่งที่เขาไม่ได้พูดอะค่ะมันมีความหมายเยอะแยะมากมายที่ซ่อนอยู่แล้วที่มันเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อคืนนะ พอดีนะคะลูกชายครูคนโตนะคะเขาก็ได้ทำงาน เป็นเกี่ยวกับเอ่อที่ร้านซูชินะซูชิเทรนที่ออสเตรเลียนะ ทีนี้ด้วยการที่เขาทำงานมาเรื่อยๆอะค่ะเขากำลังที่จะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะไปเป็นหัวหน้าไปเป็นหัวหน้ารอง manager นะคะคือการที่ได้ดูแลลูกน้องการสั่งอาหารการเอ่อ รับผิดชอบในร้านมากขึ้นกว่าเดิมทีเนี้ยเขาบอกครูเมื่อคืนนะคะว่าเขาเนี่ยจะลาออกจากงาน แล้วด้วยแต่ก่อนนะถ้าเป็นครูคนเดิมนะคะถ้าเป็นครูโอ๊คคนเดิมนะคะก็จะตัดสินลูกทันทีว่าจะออกทำไมนู่นนี่ก็จะมีการเหมือนไปว่าลูกต่างๆนานาแล้วให้เขาทนอยู่ในสภาวะที่เขาไม่ต้องการที่จะทนอยู่ แต่เผอิญเมื่อคืนนะคะครูก็ได้มีการสนทนากับลูกแล้วก็ได้ใช้ศาสตร์นะคะเกี่ยวกับการโคชชิ่งเข้ามาใช้ด้วย ก็เลยคุยกับเขาไปเรื่อยๆอะค่ะว่าเอ๊ะ ไอสิ่งที่เขาอยากจะออกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เขามีความคิดเห็นยังไงนะคะกับสิ่งที่เขาจะออกมันเกิดอะไรกับสิ่งที่เขาพูดกับตัวเองเชื่อไหมคะ ครูได้พูดกับลูกไปเรื่อยๆแล้วเอาโปรเซสนี้เข้ามาใช้ฟังเขานะคะฟังเขา แล้วคำพูดที่เขาพูดออกมาบางทีอะ เราคิดว่าอันเนี้ยเราเข้าใจแบบนี้แต่ครูก็ไม่ตัดสินเขา ไม่เอาความคิดตัวเองไปตัดสินคือถอดมงกุฎความเป็นแม่ออกนะคะ แล้วเข้าไปถามเขานะคะว่า ไอ้สิ่งเนี้ยมันหมายถึงอะไรคะมันหมายถึงยังไงลูก ที่หนูพูดมามันมีความเชื่อแบบไหนที่หนูพูดกับตัวเอง พอเขาพูดมาเรื่อยๆอะค่ะมันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยได้เริ่มพาเขาอะค่ะ เข้าไปทำงานแล้วตัวของเขาเนี่ยนะคะได้ถอดเปลือกเหมือนเปลือกหัวหอมออกทีละนิดทีละนิดทีละนิด พอเขาได้กลับเข้าไปทำงานของเขาเรื่อยๆอะค่ะเชื่อไหมคะ จากตอนแรกที่เขาบอกว่าเขาจะออกจากงานเขาไม่อยากทำงานแล้วนู่นนี่ แล้วเราได้ฟังเขาเราถามเขาถามไปถามมาจนมาเจอก้อนก้อนหนึ่งที่ว่าทำไมเขาถึงไม่อยากขึ้นไประดับสูง ทำไมเขาถึงไม่อยากเป็นหัวหน้าทำไมเขาถึงรู้สึกกลัวกับการที่จะมีความรับผิดชอบเยอะ เขาก็เลยได้พูดออกมาว่าสิ่งที่เขากลัวคือเรื่องนี้มันเป็นแบบนี้ พอเขาพูดมาปุ๊บอันนี้เราเข้าใจแล้วว่าอ๋อนี่แหละเป็นสาเหตุนะคะที่ทำไม ลูกเราถึงไม่อยากไปเป็นหัวหน้าลูกเราถึงไม่อยากไปเอ่อไปมีประสบการณ์ไปคุมลูกน้องไปวางแผนงานร้าน พอเรารู้จุดนี้แล้วอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราทำได้จากบทบาทความเป็นแม่นะคะ เรารู้แล้วใช่ไหมว่าลูกเรามีข้อดีอะไร ให้เราดึงข้อดีของเขาอะค่ะออกมาแล้วให้เขาเนี่ยเชื่อมโยงข้อดีของเขาแล้วก็ประสบการณ์ที่เขากลัวค่ะเชื่อมโยงเข้าด้วยกันทีเนี้ยค่ะไอ้ความกลัวที่เขามีกับสิ่งที่เขาเป็นนะคะ มันจะใหญ่ขึ้นแล้วความกลัวที่เขามีอยู่อ่ะมันจะลดลงเพราะว่าเราไปขยายความที่เขาเป็น นั่นคือนะคะนั่นคือ สิ่งหนึ่งนะคะที่ครูอยากจะมาแบ่งปันกับการที่ เรานะคะจะคุยกับใครตรงหน้าถ้าเราไม่ได้คุยกับลูกคุยกับแฟนหรือคุยกับคนที่เขามาปรึกษาเราเพื่อนคนที่เรารักอะค่ะเราใช้ศาสตร์นี้ได้นะกับการที่เราอยู่กับความเป็นปัจจุบัน ฟังเขา ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยคำนี้เขาพูดอะไรออกมา ประสบการณ์นี้ที่เขาเจออะ อย่าเอาประสบการณ์ของตัวเองค่ะเข้าไปปนกับประสบการณ์ของเขา แต่ให้เราอะค่ะไปถามเขาว่าประสบการณ์เนี้ยของเขาอะ มันหมายถึงอะไรเมื่อเราได้เข้าใจประสบการณ์ที่เขาได้ให้ความหมายเกี่ยวกับตัวของเขาเองแล้วอะมันจะทำให้เราอะค่ะเริ่มต้นได้ถูกว่าอ้าวแล้วไอ้สิ่งที่เขา คิดสิ่งที่มันขัดขวางตัวเขาอยู่มันคืออะไรแล้วนั่นกำลังที่จะทำให้คุณกับเขาเข้าใจกันและทำให้เขาได้หาคำตอบที่ใช่สำหรับตัวเขาเอง มันเลยทำให้ครูนะคะเข้าใจเยอะมากเลยกับการที่เรานะ ไม่เอาตัวเองเข้าไปตัดสิน ฟัง ฟังในสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่จากคำพูดแต่มันลึกมากกว่าคำพูดความหมายที่มันซ่อนอยู่อะค่ะ เลยทำให้ครูเลยเข้าใจว่าเออความสัมพันธ์ระหว่างคุณแม่กับคุณลูก จริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เราเนี่ยค่ะถอดมงกุฎความเป็นแม่ออกแล้วให้เราเนี่ยฟังเขาในระดับที่เขาเนี่ยรู้สึกว่าเราคือเพื่อนเขาคนหนึ่งเราคือคนที่รับฟังเขาเราคือคนที่เข้าใจเขาที่อยากจะ ฟังเขาโดยที่ไม่ตัดสิน แล้วเราสามารถที่จะสะท้อนกลับ เข้าไปให้เขาเนี่ยกลับไปทำงานในข้อดีของเขาดึงขึ้นมาใช้ได้อีกด้วย อันนี้ค่ะมันจะส่งเสริมให้เรานะคะ ส่งพลังให้ลูกมีพลังกับสิ่งที่เขาเนี่ย ทำแล้วมีความสุข แล้วเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าอนาคตของลูกเราสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนที่จะทำให้เขาเติบโตอะค่ะ เมื่อเราเข้าใจเขาฟังเขาดึงข้อดีของเขาออกมา เราจะสามารถนะคะโยงใยเขาอะให้เขาเดินไปเติบโต โดยที่เขาไม่รู้สึกถึงความที่ว่าเขาจำเป็นที่จะต้องทำ แต่เขาจะเดินไปเติบโตกับตัวเองได้กับสิ่งที่เขาอยากจะทำเพราะว่าเขาอยากจะทำ energy ต่างกันนะ ว่าไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังให้ลูกคุณนะคะ ให้ไปมีอนาคตที่ดีให้ไปมีประสบการณ์ที่ดีให้ไปมีความแข็งแกร่งที่ดีอะ เวลาที่คุณบอกลูกคุณ แล้วคุณไม่ได้บอกให้เขาไปหาคำตอบหาสิ่งที่ใช่ด้วยตัวของเขาเองอะหรือคุณไม่ได้โยงกับผลลัพธ์ที่คุณคิดว่ามันดี กับโยงกับโลกภายในของเขาเข้ามาเชื่อมกันได้เนี่ยค่ะมันจะทำให้เขาทุลักทุเลกับการที่เขาจะเดิน ไปเรียนประสบความสำเร็จที่มหาลัยเอ่อไปสมัครงานดีๆได้ไปมีความรักไปมีอนาคตที่ดีได้มันจะทำให้เขาทุลักทุเลกับสิ่งที่เขาคิดว่าเขาต้องทำเพื่อที่อยากจะให้พ่อแม่สบายใจเพื่อที่อยากจะให้พ่อแม่มีความสุข ลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะคะ ฟังเขา เข้าใจถึงกับปัญหาที่เขามีแล้วเอาอนาคตที่เราคิดว่าไอ้สิ่งที่เราเนี่ยเห็นว่าสิ่งนี้มันเป็นอนาคตของลูกเราอะค่ะเอาไปโยงกันให้ได้ ดึงโลกภายในของเขาออกมาทลายความกลัวของเขาออกไป เอาข้อดีของเขาขึ้นมาแล้วเอามารวมกัน เพื่อที่จะให้เขามีพลังเติบโตนะคะอันนี้ ครูก็ฝากไว้เท่านี้นะสำหรับคนที่ เป็นคุณแม่นะคะที่มีความแกร่งที่มีหัวใจแห่งการที่สู้เพื่อลูกทำเพื่อลูกแล้วอยากให้ลูกได้ดีอยากให้ลูกมีผลลัพธ์ในชีวิตดีๆอะค่ะ นอกจากที่เราได้ปูพื้นฐานปูทางให้กับเขาแล้วที่เขาจะเดินไปได้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้ใจ ใช้ใจในการฟัง ใช้ใจในการที่เป็นเพื่อนร่วมทางกับเขาด้วยนะคะสิ่งเหล่านี้นะมันจะทำให้คุณและลูกคุณนะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นและเติบโตไปด้วยกัน ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่แข็งแรง นะคะอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่า เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกไม่เข้าใจความสัมพันธ์เกี่ยวกับลูกนะคะแล้วอยากให้ครูเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่ไปเข้าไปโค้ช หรือว่าอยากให้เขาดึงศักยภาพเขาเขาขึ้นมาแต่ตัวคุณไม่รู้ว่าเราจะพูดกับเขายังไงให้เขาเข้าใจ ไม่รู้จะทำยังไงที่จะเข้าใจลูกได้นะคะครูก็สามารถเป็น เป็นเส้นทางหนึ่งเส้นทางหนึ่งนะคะที่คุณสามารถเออลองกลับเข้ามา ใช้กับ process นี้กับการที่เป็นมันเป็น spiritual coaching ที่มันสามารถ coaching ได้ถึงระดับพลังงานที่มันเปลี่ยนพลังงานที่มันมีความรู้สึกว่า เขาไม่ได้ใช้สมองที่ว่าเขาต้องทำต้องทำแต่ใจเขาไม่ไป นึกออกไหมแต่การ coaching spiritual coaching เนี่ยมันเป็นการที่เขาเนี่ยได้กลับเข้ามาทำงานกับตัวเอง แล้วเวลาที่เขาจะออกไปเติบโตออกไปทำอะไรได้บางสิ่งบางอย่างอะค่ะมันเป็นการที่เขาเนี่ยได้ออกไปทำจากใจที่เขาเป็นจากพลังที่เขาอยากจะออกไปลุยมันเป็นแบบนี้จริงๆเพราะว่า ครูได้ทำมาแล้วกับตัวลูกนะคะ มันเลยทำให้เห็นเลยว่ามันได้ผล และมันเห็นผลลัพธ์ มันเป็นพลังงานที่สั่นสะเทือนจริงๆ อันนี้นะคะ ลองดูถ้าสนใจนะคะ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติม หรืออยากเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะคะ ยังไงก็ติดต่อมาที่ ไลน์ at Happy Life by Oakie นะคะสำหรับคืนนี้เรามาคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง เอ๊ะ ถ้าเราจะเรียกแฟนเก่ากลับมา เราจะต้องทำยังไงนะคะ มันมีที่มาที่ไปทุกคน มันไม่ได้หมายถึงว่า เฮ้ย ถ้าฉันไม่ติดต่อไปแล้ว เขาก็ลืมฉันสิ มันไม่ใช่นะคะ ยังไงคืนนี้มาเจอกันกับหัวข้อดีๆ คอนเทนต์ดีๆ ที่จะทำให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ พบเจอพลังศักยภาพของตัวเองและความมั่นใจในตัวเองนะคะ สวัสดีวันแม่นะคะ ส่งความรักให้คุณแม่ทุกคนไปสร้างพลังกันนะคะ แล้วก็มีพลังให้กับตัวเอง เราถึงจะสามารถที่จะส่งพลังให้กับลูกๆ หรือคนในครอบครัวเราได้นะ มีความสุขมากๆค่ะ บ๊ายบาย